นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ มดไม่กล้าข้ามเลยค่ะ เพื่อนๆดู หน้าร้อนหน่อยก็มากันเลยค่ะ มดทั้งนั้นเลยนี่ ดูสิคะ เตรียมจะขึ้นกระถางต้นไม้นะคะเนี่ยนี่ค่ะ ใช้เพียงสิ่งนี้เลยค่ะ มดหนีกลับบ้านเก่าไปกันเลยค่ะ วันนี้แม่ก้อยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาไล่มดขึ้นกระถางนะคะ แบบง่ายๆค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ทีไล่มดแบบง่ายๆในกระถางนะคะ นี่วัสดุอุปกรณ์นะคะของเราครั้งนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ นี่คือยาไล่แมลงนะคะ ที่เพื่อนๆทำกันไว้นะคะ ทุกสูตรได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรพริกตำผสมกระเทียมนะคะ แต่ที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นพริกต้มนะคะพริกต้มผสมน้ำส้มสายชูนะคะ นี่เป็นสูตรไล่แมลงนะคะ ไล่แมลงไล่มดไล่หนอนค่ะ ได้หมดเลยนะคะไปนะคะ นี่นางเอกของเราครั้งนี้ค่ะถ่านนะคะเพื่อนจ๋า ไม่ว่าจะเป็นถ่านก้อนนะคะ และ ถ่านผงนะคะ และดำๆในหม้อค่ะ นี่คือถ่านตำให้ละเอียดนะคะ ใส่น้ำไว้แบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปใช้นะคะถ่านในการไล่มดในกระถางครั้งนี้นะคะแม่ก้อยขอบอกถึงประโยชน์ของถ่านนะคะถ่านนะคะ สามารถกำจัดสารพิษนะคะ ที่ตกค้างอยู่ในดินได้ สามารถไล่แมลงได้นะคะ และยังกำจัดหอยทากมดเพี้ยนะคะ ที่แอบซุกอยู่ในดินนะคะถ่านนะคะยังมีประโยชน์ต่อพืชนะคะเขายังจะมีสารนะคะไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม และกำมะถันนะคะ นี่กินเหม็นๆไม่ไหม้นะคะ คล้ายๆถูกเผานะคะ มดหนอนนะคะ แล้วก็พวกเพี้ยพวกหอยนะคะ กลัวมากเลย ทีนี้เรามาดูวิธีใช้กันเลยค่ะ มดขึ้นกระถางค่ะแม่ก้อยขาไม่รู้จะทำยังไงค่ะทำไมแล้งๆอย่างนี้รู้สึกว่ามดเยอะจังเลยค่ะแม่ก้อยนี่อย่าว่าแต่ของเพื่อนๆเลยค่ะ ของแม่ก้อยก็มีนะคะนี่มดนี่ ยาวเป็นทางอย่างนี้เลยนะคะเอาขั้นแรกเลยนะคะเราก็นี่เลยค่ะ ใช้ถ่านเลยค่ะเพื่อนจ๋า นี่ขีดเลย เนี่ยง่ายๆอย่างนี้เลย นี่พอขีดอย่างนี้แล้วหยุดเลยเห็นไหมคะ โอ้โห ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนขาเพื่อนจ๋าไม่ต้องใช้สารเคมีที่มีสารตกค้างนะคะ เป็นอันตรายต่อเราอีกต่อไปค่ะ เพื่อนๆเพียงนะคะ ใช้ ถ่านเลยค่ะ ง่าย ๆ มากเลยอ้าว มดจะขึ้นกระถางนะคะทำยังไงคะแม่ก้อยอ้าวทำอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าก็ขีดให้รอบเลยค่ะนี่ แม่ก้อยขีดรอบกระถางเลยอ่า ดูสิคะ เนี่ยแม่ก้อยขีดถ่านนะคะ รอบกระถางแล้วนะคะ นี่อันดับต่อไปค่ะมาดูในกระถางค่ะ เพื่อนเห็นถนัดไหมนี่นี่ ยัวเยี้ยยัวเยี้ยเลยนี่ หน้าที่ประจำเลยค่ะ เตรียมขนเพี้ยขึ้นมาอีกแล้ว โอ้โหนี่ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็ใช้นี่ค่ะ เป็นถ่านผงเลยนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะเพื่อนจ๋าอ่า นี่ค่ะ โรยรอบๆกระถางเลยค่ะ มดกลัวมากค่ะ คือกลิ่นจะคล้ายๆกับ เหมือนโดนไฟป่า เหมือนจะโดนเผานะคะ เขารักตัวกลัวตายนะคะ เขาจะค่อยๆหนีล่าถอยไปนะคะเพื่อนจ๋า นี่ ไม่ใช่แต่ไล่มดนะคะ ยังมีประโยชน์นะคะ นี่ ล้างสารพิษนะคะ ตกค้างอยู่ในดินเนาะ นี่ เป็นปุ๋ยง่ายๆด้วยนะคะ ถ่านกันเลยนะ ต่อไปนะคะ นี่ เราใช้สูตรไล่แมลงค่ะ ที่ผสมพริกนะคะ เราก็จะได้สูตรไล่แมลงแบบง่ายๆอย่างนี้เลยจ้า เอาฉีดพ่นไปเลยค่ะ อ่า ฉีดไปเลยค่ะ ฉีดลงดินเลยค่ะเพื่อนจ๋า ฉีดให้ชุ่มเลย นี่ ต่อไปเลยค่ะ เราตักน้ำถ่านเลยค่ะ ถ่านตำให้ละเอียดค่ะ ใส่น้ำธรรมดานี่แหละค่ะเพื่อนจ๋า ราดรดลงกระถางเลยค่ะ นี่ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ แค่นี้เราก็สามารถไล่มดได้อย่างสบายๆนะคะ ปลอดภัยทั้งผู้ใช้นะคะ และก็ปลอดภัยกับต้นไม้ที่เรารักด้วยนะคะ นี่ต้นอะไรคะเพื่อนจ๋า <laughs> ต้นพริกค่ะ ถางหนึ่งค่ะ มะเขือยาวนะคะ นี่ แล้วก็ก็ ขีดถ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็โรยนี่เลยค่ะ โรยผงถ่านลงไปเลย อ่า ตามด้วยนี่เลยค่ะ น้ำถ่านนะคะ อ่า ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆมีโอกาสก็ลองทำไว้ใช้กันดูนะคะ ค่ะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมอะไรคะน้องกิ้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ก้อยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย